ครับเราได้ก็อยู่ที่บริเวณขอบของ ในสนามหญ้า สนามกีฬากลางที่นคร Hatyai นะครับ ก็จะนี้คนก็มาเริ่มยิ่งดึกนะครับ ก็ยิ่งคนเยอะขณะนี้เขาจะมี นะครับจานก็เกือบเต็มแล้วนะครับ ก็จะมีรถ กระบะนะครับ ที่มาคอย standby ว่าเขาจะขึ้นที ละลูกนะครับเห็นได้ว่า นี่เป็นของ เกาหลีนะครับ ก็เตรียม standby ว่าจะมี ทหารนะครับ ช่วยรักษาอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นของ ประเทศ เตรียม standby ที่จะขึ้นอย่างเดียวนะครับ นี่ของอังกฤษนะครับ อังกฤษ ก็จะมีหลายประเทศนะครับ ที่จะเข้ามารวมกลุ่ม ก็จะมีสโลแกน ย่า ใกล้ๆเลยนะครับ กับอันนี้ตะกร้าต้องใช้ตะกร้าเพื่อต้องการ ความเบานะครับ ที่จะ นี่ก็จะมีเป็น ขณะนี้ก็จะเป็น บอลลูนที่4นะครับยังเหลืออีก1 2 3 4 5 6ก็หลายบอลลูนอีกนะที่จะต้อง ขึ้นในเวลาไปเรื่อยๆนะครับพร้อมกัน เนี่ย คนก็มายืนเต็มเลยนะครับ เนี่ยคนยืนเต็ม
5 ลูกพร้อมนะคะ เราจะเริ่มทำการแสดงบอลลูนแบบ Night Glow นะคะ พื้นที่ บริเวณสนามฟุตบอลนะคะ ลูกนี้นะคะ สามารถเลือกที่นั่งได้บนอัฒจันทร์นะคะ
เยอะแยะนะครับตอนนี้คนมาเต็มนะครับ
เราจะได้รับชมการแสดงบอลลูนที่สวยงาม
พอครบ ห้าบอลลูนก็เขาจะ
ไปพร้อมๆกัน
การแสดงขึ้นไปข้างบนนะครับ เราก็สามารถที่จะ
งามนะคะ
อีก5บอลลูนครั้งต่อไปเครื่องจะมาเซตใหม่ นี่
กัน 5 ลูกแล้วนะคะ เราจะเริ่มทำการแสดงบอลลูนแบบ Night Glow ค่ะ